ครับหลังจากที่น้องๆนะครับได้รู้วิธีการผสมเทียมโคแล้วก็แพะกันไปแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็พาน้องๆมาอยู่ที่นี่ครับ ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครราชสีมาครับซึ่งที่นี่น้องๆจะได้รู้วิธีการผสมเทียมสุกรซึ่งถือว่าสุกรนี้นะครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกหนึ่งชนิดเลยก็ว่าได้ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราเข้าไปข้างในกันเลยครับไป เป็นชุดเรียบร้อยครับน้องๆพี่กมลครับพี่กมลจะพาไปที่ไหนเป็นที่แรกครับ
ครับผม วันนี้ที่แรกเราไปคือเดี๋ยวเราไปรีดน้ำเชื้อพ่อพันธุ์กัน
โอเค
นะครับไปดูว่ารีดยังไงแบบใดบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ครับไปครับ
ครับผมครับ
เอาตอนนี้แขกรับเชิญมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ออกมาแล้วอ๋อเขาคือเขาจะรู้เลยว่าเขามาถึงเนี่ยเขาจะต้องทำหน้าที่อะไร
อันนี้ขึ้นเลยเขารู้ครับเขารู้งาน ใช่ครับเขารู้หน้าที่เพราะว่าพ่อหมูตัวนี้ถูกฝึกมาอย่างดีละเพราะฉะนั้นถ้าเดินจากคอกปั๊บเนี่ยเขารู้เลยว่ามีงานต้องรีดน้ำเชื้อแน่
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่เขาจะได้สบายตัวเราก็ต้องกระตุ้น
อ่า ครับ
นะครับนะฮะกระตุ้นเพื่อให้หมูเนี่ยเขาปล่อยลึงออกมา
ครับ
พอปล่อยลึงมาแล้วปั๊บเนี่ยนะครับทางคนรีดก็ต้องจับล็อกที่ปลายลึงให้แน่นตัวพ่อหมูเนี่ยเขาก็จะส่งลึงออกมาเราก็จะเริ่มเก็บโดยที่ส่วนแรกเนี่ยมีเม็ดสาคูออกมา
อ่า
เพื่อเป็นส่วนที่ล้างเพื่อให้น้ำเชื้อที่จะตามมาเนี่ยมีความสะอาด
อ๋อครับ
นะครับซึ่งเราจะปล่อยทิ้งจากนั้นเนี่ยเราก็จะลองเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเชื้อ
ครับ อืม
นะครับค่อนข้างจะเป็นสีออกคล้ายๆอาจจะเป็นน้ำนมโดยทั่วไปเนี่ยตัวน้ำเชื้อพ่อหมูเนี่ยเราจะรีดเก็บจะอยู่ที่ประมาณ200-300 ซีซี
200 ถึง 300 ซีซีโอ้โหกระป๋องนึงเลยดิ
ครับผมครับผมประมาณนั้นเลย
เยอะมาก
นะครับนะฮะพอรีดเสร็จแล้วเขาสุขสมอารมณ์หมายเขาก็จะเก็บลึงเขาเรียบร้อย
ครับ
เอาเสร็จแล้วก็ลงฮะเราก็พาเขากลับไปคอกที่เดิม
อืม หลังจากที่ได้น้ำเชื้อมาแล้วอะครับขั้นตอนต่อไปล่ะครับเราต้องทำอะไรต่อ
คราวนี้พอได้น้ำเชื้อมาแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือต้องนำไปตรวจคุณภาพว่าน้ำเชื้อที่ได้มันดีไหมครับก็เดี๋ยวเราไปต่อกันในห้องปฏิบัติการกัน
ครับ ไปครับ
ครับผม
ไปครับน้องๆ